เอาไปงานนิทรรศการดีๆก่อนค่ะ ชื่อว่านิทรรศการศิลปินรวมใจค่ะ เทิดไท้เจ้าพ่อหลวงจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า Central World ค่ะ งานนิทรรศการศิลปินรวมใจเทิดไท้เจ้าพ่อหลวงเกิดจากความร่วมมือของกองทัพเรือค่ะ โดยผู้บัญชาการทหารเรือ Earth Safe และห้างสรรพสินค้า Central World ร่วมกันจัดขึ้น วันนี้เรามีคุณสันหาจุธาจิราธิวัฒน์และผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่กองทัพเรือ พาแจ๋วชมผลงานศิลปะที่นำมาจัดแสดงในงานสำหรับงานนี้เขานำเอาผลงานจำนวน 78 ภาพ 78 ศิลปิน ที่มีผลงานจัดแสดงอยู่ในหอศิลป์เจ้าพ่อหลวง เฉลิมพระเกียรติอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มาจัดแสดงเพื่อเผยแพร่ผลงานของศิลปิน ที่พร้อมใจกันรังสรรค์ภาพ พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนกระทั่งถึงปัจจุบันให้ผู้ที่สนใจได้เข้าชมกันค่ะ สำหรับผลงานภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ที่นำมาจัดแสดง ศิลปินที่ถ่ายทอดเรื่องราวทุกคนบอกว่า ทุกภาพได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างภาคเพียรเพื่อให้เกิดความเจริญ และอยู่ดีกินดีของพสกนิกรไทย รวมถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามตลอด 86 พรรษา มาถ่ายทอด เป็นภาพสีน้ำมัน ลายเส้น สีอะคริลิก และสีชอล์กค่ะ นอกจากนี้บรรยากาศในงานยังอบอวลไปด้วยบทเพลงที่บรรเลงโดยวงดนตรีของศูนย์ฝึกทหารใหม่ ที่จะบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เพราะๆให้ผู้ที่มาชม เข้างานเนี่ยได้ฟังกันทุกวันเลยนะคะ แม้เพลงของวงดนตรีของทหารเนี่ย เก่งนะคะเขาเล่นกันเก่งและเพลงก็เพราะด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะไปนะคะ อยากไปซึมซับเรื่องราวดีๆ ตลอด 86 พรรษา ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านงานศิลปะอย่างเช่นงานนี้ เขาจัดขึ้นที่ชั้น 1 โซนเอเทรียม ห้างสรรพสินค้า Central World ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนี้เชิญได้ค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะ 15 ค่ำเดือน 10 มีประเพณีหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาด้วยกันค่ะ
เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้า